ยินดีต้อนรับคณะกรรมการ ประเมินผลการปฏิบัติงานของพนักงานราชการ ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 ไตรมาสที่ 1 และ 2 นาย Anusone Pattanapanit ครู กศน.ตำบล ภายใต้การบริหารโดย นางสาวงอนาถ เหลี่ยมฤดี ผู้อำนวยการการศึกษานอกโรงเรียนอำเภอเมืองจันทบุรี Anusone Pattanapanit ครูการศึกษานอกโรงเรียนตำบลพลับพลา และนางสาววนิดา กิจการ ครู ศูนย์การเรียนชุมชนตำบลพลับพลา ตัวชี้วัดที่ 1 จำนวนข้อมูลที่ต้องบันทึกในระบบฐานข้อมูล เพื่อการบริหารจัดการ DMIS 2566 มีข้อมูลพื้นฐาน กศน.ตำบล ครบ 12 รายการ คณะกรรมการ กศน.ตำบล ผู้ใช้บริการ จำนวนคอมพิวเตอร์ โทรทัศน์ และอุปกรณ์ สำนักงานต่างๆ รายงานผลการดำเนินงานกิจกรรมผ่านระบบ DMIS 2566 วัดที่ 2 ระดับความสำเร็จของการจัดทำแผนปฏิบัติการ กศน.ตำบล ที่สอดคล้องกับแผนปฏิบัติราชการของหน่วยงาน พิจารณาจากความถูกต้องครบถ้วนของข้อมูลที่บรรลุผลตามค่าเป้าหมายที่กำหนดไว้ และจัดทำแผนในระบบ DMIS 2566 วิธีการจัดเก็บข้อมูล 1 เอกสารแผนปฏิบัติการ กศน.ตำบล 2 จุดสรุปรายงานผลการดำเนินงาน 3 จุดข้อมูลหลักฐานอื่นๆ บันทึกข้อความ รูปภาพที่ 3 จำนวนความสำเร็จของการดำเนินงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีจำนวน 16 รายการ 1 มีจำนวนนักศึกษาที่รับผิดชอบ 34 คน 2 มีการวิเคราะห์ศักยภาพของกลุ่มเป้าหมายและสำรวจความต้องการของนักศึกษา 3 มีการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้รายสัปดาห์ บันทึกการเรียนรู้ มีการช่วยเหลือผู้เรียน เช่น บันทึกผลการติดตาม 5 มีบัญชีลงเวลาของนักศึกษาและบัญชีลงเวลาของครูผู้สอน 6 มีบันทึกการตรวจรายงาน กิจกรรม กพช ของนักศึกษา 6 นักศึกษาเข้าร่วมกิจกรรมกับหน่วยงานอื่น 7 มีการประเมินคุณธรรมจริยธรรมของนักศึกษา 8 มีการวิจัยชั้นเรียนเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน 9 มีการใช้สื่อเทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอน 10 นักศึกษาทั้งหมดที่รับผิดชอบในภาคเรียนนั้น มีคุณธรรมจริยธรรมค่านิยม และคุณลักษณะที่ดี ตามที่สถานศึกษากำหนด 11 นักศึกษา80%ของนักศึกษาทั้งหมดที่รับผิดชอบในภาคเรียนนั้น มีความสามารถในการคิดวิเคราะห์ คิดอย่างมีวิจารณญาณ และแลกเปลี่ยนความคิดเห็นร่วมกับผู้อื่น มีความสามารถในการสร้างสรรค์งาน ชิ้นงาน หรือนวัตกรรม มีความสามารถในการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล ชี้วัดที่ 400 และของผู้ผ่านหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีนักศึกษา 11 คน ที่ลงทะเบียนครบ 4 ภาคเรียน ผ่านทั้งหมด 6 คน คิดเป็นร้อยละ 94.55 หลักฐานอ้างอิง บันทึกข้อความ และรูปภาพ รายงานสรุปผลการเรียนในภาคเรียนนั้นจากโปรแกรมทะเบียนนักศึกษาสายสามัญ ITW 51 วัดที่ 500 และของผู้เข้าสอบปลายภาค สรุปมีนักศึกษา 34 คน เข้าสอบ 32 คน ขาดสอบ 2 คน คิดเป็นร้อยละ 94.11 หลักฐานอ้างอิงมี บันทึกข้อความ และรูปภาพ รายงานสรุปผลการเรียนในภาคเรียนนั้นจากโปรแกรมทะเบียนนักศึกษาสายสามัญ ITW 51 วัดที่ 6 ละร้อยละของผู้เรียนที่มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาบังคับ มีนักศึกษา 34 คน ขาดสอบ 2 คน มีนักศึกษา 28 คน ที่ได้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเฉลี่ย 2.00 ขึ้นไป คิดเป็นร้อยละ 82.35 หลักฐานอ้างอิง รายงานสรุปผลการเรียนในภาคเรียนนั้นจากโปรแกรมทะเบียนนักศึกษาสายสามัญ ITW 51 วัดที่ 7 จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่อง เมื่อเทียบกับเป้าหมายมากกว่า 5 กิจกรรม อาทิ เอกสารการดำเนินงานทับกิจกรรม และรายงานสรุปผลการดำเนินงาน 1 โครงการส่งเสริมอาชีพสานผลิตภัณฑ์จากเส้นพลาสติก 2 โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน การทำตะกร้าจากหวายเทียมกลุ่มสตรีพลับพลา 3 โครงการอบรมทักษะชีวิต การดูแลและป้องกันไข้เลือดออกและชิคุนกอุนยาด้วยสมุนไพรใกล้ตัว 4 โครงการฝึกอบรมการเรียนรู้ วิสาหกิจชุมชน การแปรรูปผลิตภัณฑ์จากผึ้งชันโรงตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง 5 ฝึกอบรมเรียนรู้เพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน การเพาะเห็ดนางฟ้าและการแปรรูปอาหารจากเห็ดนางฟ้า ตัวชี้วัดที่ 8 ละร้อยละของผู้ผ่านหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่องที่นำความรู้ไปใช้ เมื่อเทียบกับเป้าหมาย มีค่าเกินเป้าหมาย เท่ากับร้อยละ 100 หลักฐานอ้างอิง 1 เอกสารการดำเนินงาน แบบสรุปข้อมูลการติดตาม 2 รายอยักษ์งานสรุปผลการดำเนินงาน 3 ภาพถ่าย 4 รายงานจากระบบ DMIS ตัวชี้วัดที่ 9 จำนวนผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัย มีผลการดำเนินงานครบถ้วนตามเป้าหมาย 4 โครงการและมีจำนวนผู้รับบริการเกินกว่าเป้าหมายมากกว่า 2 โครงการ หลักฐานอ้างอิง 1 เอกสารการดำเนินงานโครงการทับกิจกรรม และรายงานสรุปผลการดำเนินงาน 2 ข้อมูลหลักฐานอื่นๆ เช่น ภาพถ่าย แบบสัมภาษณ์ ข้อมูลการใช้ผ่านสื่อออนไลน์ QR Code บัญชีลงชื่อผู้ใช้บริการ มุมต่างๆของกศน.ตำบล แหล่งเรียนรู้บัญชีการยืมสื่อต่างๆ แบบประเมินความพึงพอใจในการรับบริการ ชี้วัดที่ 10 จำนวนกิจกรรมที่จัดในแหล่งเรียนรู้ บ้านหนังสือชุมชนเมื่อเทียบกับเป้าหมาย มีผลการดำเนินงานมากกว่า 5 กิจกรรม และมีจำนวนผู้รับบริการเกินกว่าเป้าหมายมากกว่า 2 โครงการ หลักฐานอ้างอิง 1 เอกสารการดำเนินงานโครงการ กิจกรรม และรายงานสรุปผลการดำเนินงาน 2 ข้อมูลหลักฐานอื่นๆ เช่น ภาพถ่าย แบบสัมภาษณ์ แบบประเมินความพึงพอใจในการรับบริการ ตัวชี้วัดที่ 11 ระดับความสำเร็จของการมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน มีการเข้าร่วมกิจกรรม เข้าร่วมประชุม และจัดกิจกรรมร่วมกันกับหน่วยงานต่างๆ อย่างต่อเนื่อง หลักฐานอ้างอิง 1 เอกสารการดำเนินงาน โครงการ กิจกรรม และรายงานสรุปผลการดำเนินงาน 2 ข้อมูลหลักฐานอื่น เช่น หนังสือเชิญประชุม หนังสือเชิญร่วมกิจกรรมต่างๆ หนังสือขอบคุณ บันทึกการประชุม สมุดเยี่ยม คำสั่งแต่งตั้งคณะทำงาน ตัวชี้วัดที่ 12 จำนวนงานตามนโยบายเร่งด่วนหรืองานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมายมีการดำเนินกิจกรรม โครงการ เร่งด่วนหรืองานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมายมากกว่า 10 โครงการ เช่น โครงการฝึกอบรมหลักสูตร การดูแลผู้สูงอายุ โครงการคลังความรู้ กศน เพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิต โครงการภาษาต่างประเทศเพื่อการสื่อสารด้านอาชีพ โครงการ กศน สู่ กศน 5D พรีเมียม plus โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน โครงการพัฒนากศน ตำบลตามมาตรฐานกศน ตำบล โครงการอาสาสมัคร กศน เป็นต้น ชี้วัดที่ 13 ระดับความสำเร็จในการจัดทำผลการปฏิบัติงานที่ดี Best Practice มีเอกสารผลการปฏิบัติงานที่ดี Best ขีดกลาง Practice ที่ผ่านความเห็นชอบจากผู้บริหาร และมีการเผยแพร่ผลการปฏิบัติงานผ่านทางเว็บไซต์ กศน ตำบล Facebook กศน ตำบล แสดง QR Code ผลการปฏิบัติงานที่ดี Best Practice ชี้วัดที่ 14 จำนวนงานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย มีการดำเนินงานโครงการ กิจกรรม ได้รับมอบหมาย มากกว่า 6 งานโครงการ เอกสารอ้างอิง 1 เอกสารการดำเนินงานโครงการ กิจกรรม และรายงานสรุปผลการดำเนินงาน 2 ข้อมูลหลักฐานอื่น ๆ เพิ่มเติม เช่น คำสั่ง หนังสือเชิญร่วมประชุม คำสั่งมอบหมาย สรุปผลการดำเนินกิจกรรม ภาพถ่าย แบบประเมินความพึงพอใจในการรับบริการ กศน ตำบลพลับพลา ขอขอบคุณครับ